เทรลเลอร์ตัวนี้คันนี้ก็ จะถอยลงสินค้าช่องสองนะครับผม เป็นไงครับรอไหมครับท่านผู้ชมครับ แต่งสวยเลยครับผม ดูรอบข้างครับ สวยงามสวยงาม สีสันสวยงามช่องไหนช่องสอง
ช่องสองช่องสอง
อ่าโอเคครับผม
รอคนอื่น
รอเขาขยับออกก่อนมั้ง เนี่ยคันนี้ออกมั้งเนี่ย ครับผม จะต่อจากคันนี้ครับ เดี๋ยวคันนี้ออกครับผมคันนี้ถึงเข้าต่อครับผม อย่าไปแล้วพี่อย่าไปเลย เดี๋ยวจะแทงฝั่งนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าช่องสองครับผม อย่ามาลูกพี่อย่ามา อย่าเลยอย่าเลย อย่าเลยครับอย่ามาเลย อย่ามาอย่ามา อย่าเลยพี่อย่าเลย อย่าไปอย่าไป เริ่มตู้เย็นถอยเข้าช่องครับผมลงสินค้าครับ รอบสองทุ่มครับผม อย่าไปลูกพี่อย่าไปเลย โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเปิดตู้